Mon Dieu, il y a des sacrés trous là, hein. T'as compris ta douleur.
ทุกคน ทุกคนเห็นเหวไหมคะ ถ้าเราตกลงไปนะจะประคุณเอ้ยเนาะ โอ้ละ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  สวยงามมากนะ เป็นโขดหินโขดเหวนะสำหรับคนเดินเนาะ เดินเขาเนี่ย การที่เราเดินเขามันจะดีอย่างเงี้ยทุกคน เราจะเห็นหมดเลยเนาะ เห็นฟ้ามงามนะทุกคน โอ้โห สวยนะ สวยมากๆเลยนะ ดูโขดนะ พี่นี อยู่ข้างบนนี้ขนาดอยู่ในไอ้นี่พี่นียังเสียวเลยนะคะทุกคน ภูเขาลูกนี้สวยมากนะคะ การเดินเขานะคะทุกคน โอ้โห คุณต้องพร้อมเลยอะทำไมพี่นีชอบการเดินเขานะคะทุกคน
On arrive.
Pourquoi j'aime marcher la montagne? Parce que tu vois, oh, magnifique สุดยอดเลยนะคะทุกคน สุดยอดของฟาร์มสวยงามนะคะ เราก็ถึงแล้ว เราก็ถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ตลอดทางที่เราขึ้นมาเนาะ ช้าๆนะคะไต่มาช้าๆเนาะ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารนะคะ เราก็ โอ้โห คุณเอ้ย สวยเหลือเกินนะคะทุกคน พี่นีไม่บรรยายมากนะ เจ็บคอ <laughs> ไปเราก็เข้าแล้วนะทุกคน เข้าแล้วเราก็จะลงนะ แต่แค่ ตะตุ๊โอ้ยหมวกนะคะหมวกนะคะหมวก เขาจอดตรงนี้แล้วเขาก็จะย้อนลงกลับไปเนาะ แต่ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะคะทุกคน 10 โมงเช้า คนก็ยังไม่ค่อยมีเนาะเฮ้ยพี่นี่ก็หน้ามืด อันนี้ก็สูงสุดเนาะแต่กงเบียงเมตร ก็เป็นฟาร์มโชคดีของพี่นีเนาะ แล้วพี่นีก็โชคดีที่ได้เก็บ ได้ทำ YouTube แล้วก็ได้เก็บ ภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะความสวยงามของภูเขาคองมองตานา เราก็ยืนอยู่ที่ร้านอาหารเนาะ โอ้โห คุณเนอะ แล้วพี่นี่จะเก็บได้ยังไงมันสวยหมดเลย อันนี้เราก็จะเดินเนาะ เราอาจจะเดินลงไปอีกชั้นหนึ่งหรือว่าเราจะทำยังไง เราจะเดินขึ้นแล้วเราเดินลงเนาะ เราก็จะต่อยเอาว่ามองเตียงก็อุ่นเบียง ฮะ มันไม่ได้จบสิ้นนะ เราจะต่อไปอีกชั้นนะทุกคน <laughs> ต่อขึ้นอีกชั้นหนึ่งเนาะ เราที่นี่ก็คิดว่าเราจะเดินตรงนั้น ไม่ใช่นะ เราจะขึ้นไปสุดเลยนะคะทุกคน <laughs> ออกเหมือนเครื่องบินเลยค่ะทุกคน <laughs> เป็นรอบของเราเนาะ ตั้งท่าออกเหมือนเครื่องบิน
Et ici,
อันนี้เราก็ขึ้นนะ ขึ้นกระเช้าใหญ่เนาะ รวมกันหลายคน <laughs> ไปข้างบนนะ ก็ความสูงก็คงจะประมาณ 3,000 เมตรเนาะ เดี๋ยวพี่นีจะไปบอกเนาะว่าความสูงเท่าไหร่ที่เราขึ้นเนาะทุกคน หูพี่นีก็เริ่มจะอื้อเนาะ สวยงามมาก ทุกคนการเดินเขานี่มันจะเป็นชั้นชั้นชั้นเนาะถ้าเราแข็งแรงเนาะ พี่นีชอบเดินนะ เพราะว่าถ้าเราเดินภูเขานี่ มันทำให้เราเพลินตาเพลินใจเนาะไม่ต้องได้คิดอะไรนะทุกคนนะ แต่มันเป็นพลังเนาะ แล้วการที่เราใช้เงินมาเดินนี้เราจะต้องมีทุนเนาะ มันก็จะแพง โอ้โหคุณเนาะยิ่งขึ้นก็จะยิ่งสวยเนาะ มันจะเป็นธรรมชาติเลยเนาะ ดูสิ
Ça a l'air tout plat, ces chemins en vélo, mais c'est pas tout plat.
โอ้
Je suis arrivé, puis je suis descendu le chemin là-dessous, qui va à gauche, puis qui va Shenzhen.
Da? Când am fost eu erau.
Bah, jusqu'à là, je suis aussi venue, hein, jusqu'à la cascade.
เราก็จะเห็นสองข้างทางแต่คนเยอะเนาะ พี่นีก็เลยไม่อยากเดินเนาะ ไปถ่ายฝั่งนู้นเขาก็เก็บฝั่งนี้เนาะ
Encore n'est pas
ความสูงก็ประมาณ 3,000 เมตร เดี๋ยวพี่นีก็จะรายงานอีกทีเนาะว่าสูงเท่าไหร่ พี่นีก็เหมือนหูอื้อเนาะ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายมากนะ แต่เพียงแต่ว่าเราเจ็บไปทั้งตัว วันนี้เราก็จะขึ้นใช้กระเช้าขึ้นเนาะ เราก็เสียแค่9 แฟรงค์นะทุกคน เพราะว่าเขาขึ้นกับโรงแรมที่เรานอนเนาะออกให้เนาะ ก็ดี แล้วก็ขึ้นได้ทั้งวันนะทุกคนนะ ก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
Tu descendais tout droit,
แต่ละชั้นแต่ละชั้นจะสวยมากเลยนะคะทุกคน เหมาะสำหรับถึงว่าคนที่เขามาเที่ยวกันนี่เขามาเดินภูเขาโดยตรงนะเขาใช้ทุนเยอะนะ คนการมาพักผ่อนแล้วก็ดีที่ว่าทางเมืองเขามีรถโดยสารเนาะรับผู้คนเห็นทางเล็กๆไหมคะสำหรับเดินเนาะเราก็จะตั้งจุดเดินว่าเราจะเดินขึ้นมาหรือว่าเราขึ้นสลิงมาแล้วเราเดินลงเนาะแล้วเราก็ไปขึ้นกระเช้าลงตรงนั้นเนาะคือการออกกำลังขาที่อย่างดีเลยนะคะ ทุกคนนี่เราก็กำลังใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างบนกันเนาะ
Quand tu arrives en bas, il faut pas avoir le vertige.
Eu văd doi, doi,
Parce que vous les avez montés ou descendus?
On est descendu parce qu'on est monté à Bellaghy et puis on est descendu.
Sus pe creasta muntelui. Cu roz.
Donc il vertige.
Ouais, c'est quand même. Les deux étaient sur la crête. Dans les descentes des deux côtés.
Et tu dois tourner pour mettre le pied sur les chaînes.
On voit bien lac ฮะชู
Oui, ils sont
Dans
ฮะ Il y a lac là-bas.
Il y a un truc qui a brillé
เราก็จะเห็น
Mais il y a du monde, il y a pas de monde.
เออเขื่อนเนาะคลองไกลๆเนาะ
Mais il y en a une,
โอ้โห มันจะเป็นจุดที่เดินสวยงามมากเลยนะทุกคนเนาะ โอ้โห พี่นีก็หลงไหลมากเลยเนาะ พี่นีก็พยายามที่จะเก็บภาพละเอียดเนาะให้ทุกคนเหมือนก็ตามมากับพี่นีเลยเนาะ มันเจริญหูเจริญตาที่สวยงามจริง ๆ นะคุณ สวยมาก
Nu-i parcurs, nu-i chiar atât de.
Peut-être demain on est encore là, ça dépend comment on a les cuisses et puis les genoux nous.
Trebuie să fim echipați.
Un petit golf, un petit
Tu veux pas.
Petit entour.
Peut-être on va rester.
ว้าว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 
Le mauvais temps s'installe.
ตอนลงก็ไม่มีใครเนาะ มีอยู่สองคน ช่วงนี้มันยังเช้าอยู่นะคะทุกคน
Oui. Ouais, vous avez payé combien pour monter là?
หวาดเสียวนะ พี่นียืนอยู่ตรงนี้เสียวนะ โอ้ยเสียวมากๆ ว้าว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 
Ouais, bah, c'est pas cher.
Ouais, en tout cas là-bas, c'est pas.
Il n'y a pas beaucoup de monde, hein.
เสียวนะ เสียวมากๆเลยนะทุกคน
Mais c'est pour ça,
Tu vois le chemin qu'on prend, c'est celui-là.
Bientôt, ça sera gratuit.
ถ้าเป็นหิมะก็ยังหลงเหลืออยู่นะทุกคน
Oui, qui revient.
Il revient là.
โอ้โห ก็ไกลเหมือนกันนะ ไกลเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเราซื้อโดยการที่ว่าถ้าโรงแรมก็ไม่แพงมากนะทุกคน แพงมากๆเลยนะ เยอะมากนะ พี่นีจะดูราคา ราคาปกติเนาะ ที่ไม่มีครึ่งราคาไม่มีอะไรเนาะ เราจะดูว่าราคาเต็มเท่าไหร่เนาะ อันนี้พี่นีก็ได้
Tu sais qu'on remonte parce que
เขาจัดการหมดเนาะ พี่นีก็ไม่ได้เรียนรู้ บางทีการเรียนรู้มันก็ดีเหมือนกันเนาะทุกคน
On revient ici.
Ouais, ça va pas être évident, hein.
C'est large comme chemin.
Moi, j'ai privilégié ces chaussures-là parce qu'elles crochent mieux que mes autres chaussures de marche.
On pourra les jeter, nos chaussures de marche. Elles sont plus de 2 semaines.
Ah, il y a des semaines. Je vais lui mettre les escarpins, mais là, il y avait la cheville qui faisait.
Ça, c'est juste. C'est mieux pour la descente.
On sait pas une descente de.
Si, si, ça descend.
Tu l'as déjà fait 10 fois.
Non.
Ah, tu vas plus vite.
Toi aussi, t'as des.
Oui, mais
Parce que derrière, après, ça descend.
ก็ยังจะเห็นหิมะเนาะทุกคน
C'est vraiment des ciels d'automne, déjà les couleurs de l'atmosphère d'automne, c'est plus des couleurs.
C'est vrai, c'est beau.
ไปเราคิดว่าเรามาถึงแล้วนะคะทุกคน
Ouais, ils sont maintenant dans des
มันก็เป็นระยะทางเหมือนกันเนาะ พี่นีก็ยังไม่ได้เก็บนาทีนะว่า มันกี่นาทีเนาะ พี่นีก็ยังเหนื่อยๆนะหูก็อื้อแล้วคนก็เยอะเนาะ
Ouais, pour les
ตอนขึ้นนี่เนาะ
Păi fac și o poză,
โอ้
și o pun în direct.
หิมะเสียว เสียวนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็จะมาหาเดินเนาะ แต่พี่นีชอบชั้นเมื่อกี้มากกว่า อันนี้เราก็จะขึ้นมาถ่ายเนาะ เดี๋ยวเราจะลงขึ้นมาปรึกษากันเนาะ ไปเดินชั้นเมื่อกี้มันจะสวยฝ่าเนาะไปอันนี้พี่นีก็จะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
Elle c'était de l'autre côté. Elle s'était cachée sous ce rocher.
Qui?
Il Un mouton.
Des moutons.
Elle s'était Sous Rocher, et après ils sont descendus, ils sont passés sur la hauteur pour aller au Petit Bourg.
เราก็ถึงแล้วเนาะ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะทุกคน หูอื้อเลยค่ะทุกคนเราขึ้นมาถึงเนาะ มันก็คงจะมา เสื้อผ้าพี่นีก็เอามาไม่เต็มที่เนาะมันก็จะหนาวหนาวๆทุกคนดูหิมะนะ ยังมีหิมะอยู่ นี่ก็ไม่รู้ว่าดับหรืออะไรนะทุกคน มีความรู้สึกว่าหูอื้อหน้ามืดเนาะ ขึ้นมาถึงนี่ อะ ผู้ชายหายไปไหนแล้ว ทุกคน เดี๋ยวพี่นีขอจบ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเราก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้พี่นีจะพาทุกคนเที่ยวบนภูเขา จะไปเดินเก็บภาพเนาะ สวยๆเนาะจะเอาภาพแบบจะถ่ายทำให้ นิ่งเลยนะคะ ทุกคนนะ ทุกคน ฝากติดตามฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้พี่นีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะวันนี้จะมีแต่คลิปสวยๆนะคะ บนบรรยากาศภูเขานะคะ แต่เรื่องเล่าเหตุการณ์พี่นีก็คงจะ ยังเนาะ <laughs> พบกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ